สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ากลับมาพ้อกันอีกแล้วจ้าในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวพี่น้องค่ะมื้อนี้พาพี่พาน้องกินตำป่าพี่น้อง คิดอยากทั้งตำปลาทั้งน้ำยาขนมเส้นได้น้ำยาปลามาพี่น้อง ของโปรดเจ้าของก็สิขาดบ่ได้ดอกเอาผสมกันไปเลยพี่น้องจ้า มักทั้งสองอย่างมักไผมักมันเนาะ ตั้งไว้ก่อนย่านเหี่ยได้ปะนี่ย่างไปทางใดบุ มือคนเล่คนเล่อันนี้ถั่วงอกได้ถั่วงอกลวกมาพี่น้องจ้า <coughs> ถั่วงอกลวก ครับ ตำบักหุ่ง มันมืดบ่พี่น้อง <coughs> มืดแหน่จักหน่อยแล้วค่ะมันครึ้ม อันฝนตกแต่เมื่อคืน ถ้ายามมื้อเช้ามามันก็เลยครึ้มๆแหน่ เข้ากันแฮง ผู้ใดสนใจครีมสลายฝ้านะคะครีมสลายฝ้าหน้ากระจ่างใสกระทักข้อความแอดมินเด้อพี่น้องจ้า หาอันเพจ Facebook แอ๋วชวนกินแซ่บนัวเด้อจ้า โปรของแถมยังมีนะคะส่งฟรีก็มี ผู้ใดเป็นฝ้าแดดฝ้าเลือดนะคะ แนะนำค่ะ อิหยังลูกน้ำแม่ หืม อิหยัง มาอ่อนเลยสอบ เป็นยัง ดำก็ดำคักดำแน่มาก็ได้อัน ยามมื้อคืนเดียวหากันก็บ่เห็นย่างไปที่มืดแล้วบ่เห็นหยัง <laughs> จักหมาผู้ใดดอกพี่น้อง มาติดอยู่เรือนบ่กลับบ้านจักเที่ย เอ้า คนกินข้าวอยู่แหม ดาแม่ หมาผู้ใดก็มานำเอาเด้อค่ะ <laughs> จะบอกไว้เลยว่าอยู่นี่บ่ต้องห่วงเลี้ยงดีแฮง บางมื้อกินดีกว่าคนพู้น <laughs> ถั่วงอกลวกเอาแซ่บๆ เปลี่ยนท่านั่งสามท่าแล้ว อ้วนแล้วก็นั่งยาก ถ่ายคลิปมานี่น้ำหนักขึ้นมา10 โล คักบ่คัก จ้ำน้ำเบะ ผักชียอดงามๆผักชีลาวยอดอวบมันจะอ่อมแซ่บคือหยังพี่น้อง แซ่บค่ะ เผ็ด มันเผ็ดทั้งแซ่บ ตำบักหุ่งตอนอยู่ไสบุ แต่ขนมเส้น ไผเป็นแหน่ กินผักนี่มักก้านก่อนพี่น้อง ก้านกรอบๆ บางคนมันสิมักกินแต่ใบมันเนาะ ตำบักหุ่งแต่เช้าเลยมื้อนี้ โอ้ย เผ็ดนัว เอาแล้วเนาะพี่น้อง กินพอหอมปากหอมคอยามมื้อเช้า พอดี ยามใดก็แซ่บ ฟ้าก็ครึ้มพี่น้องค่ะ ย้านพี่น้องเหลียวบ่เห็น มันมืดแต่เจ้าของเหลียวไปจอมันเป็นแบบมืดๆ แหม บ่รู้ว่าในกล้องมันสิจั่งใด มันครึ้ม มันฝนตกตั้งแต่เที่ยงคืนพู้นพี่น้อง ฝนตก ผู้ไปกรีดยาง อิ๋วไปถ่ากรีดยางยามมื้อคืนว่าซั่น ได้ไปนอนนา ฝนตกค่ำบ่ได้พากันกรีดจ้อยพี่น้อง เอา สำหรับมื้อนี้นะคะ นั่นล่ะค่ะ พาพี่น้องมาแซ่บๆ แต่เช้าเลย ตำป่ากับขนมเส้นน้ำยาป่าพี่น้องจ๋า มักแนวใดเอาแนวนั้น มักเจ้าของมากินแนวใดก็กินแนวนั้นล่ะพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยสำหรับพี่น้องที่เบิ่งแล้วอาจจะเบื่อเนาะค่ะ นั่นล่ะ ของกินคันบ่มักมันกินก็บ่แซ่บพี่น้องจ๋า ต้องกินแนวเจ้าของอยากกินนะคะ มันถึงสิกินแซ่บ <laughs> นั่นล่ะจ้า เอาสำหรับมื้อนี้นะคะ ก็สิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้ว ไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ